無知ですね。これこそあなたたちを支配する力なのです。
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับสู่ช่องเล่นเกมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ <laughs> วิพูดแล้วก็อายปากและฮีโร่ที่ฉันจะเล่นในวันนี้นะคะ เชื่อว่าต้องเป็น main ของพี่น้องกระเทยชาวไทยทุกคนแล้วก็ชนีตัวแม่แน่นอน ชีก็คือรอเรียวนั่นเองจ้า ออกตัวก่อนนะคะ ถึงฉันจะเป็น แอล จี ที วี Full เอช ดี Netflix Disney Plus โฟร์ เค เนี่ย แต่ว่าฉันเล่นรอเรียวบงมากเลยนะ ถ้าฉันลำเออเออโบโบเวเบ้เนี่ยขออภัยชาวสมมติทุกคนไว้เลยนะคะ เอาเป็นว่าดูสุดๆแล้วกันเนาะโอเคเราไปเล่นกันดีกว่า เริ่มละ เปิดเกมมาฉันก็ขี่บรรลุสอนมาเลยนะคะ เราสองคนพร้อมทำภารกิจลับสุดๆ ด้านหลังมีเซนเซยูกิตามมาคุมพฤติกรรม และจับตาดูผลประกอบการไตรมาสประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราช่วยกันวิเคราะห์ข้อมูลวิจัยจากการฆ่าคลิป พบปัญหาชาวนาถูกปูหนีบอีปีอีปีเจฟหลายเวลาเกี่ยวข้าวในฤดูรัก ฉันเลยจัดการกำจัดปัญหานี้อย่างเร่งด่วนด้วยการจับปูใส่กระด้งขณะที่ฉันกำลังการุญฆาตปูอีฟอเรนฝั่งเราก็ถูกอีบีเอาบ้องไม้ไผ่ทุบตายที่ด้านล่างหูยขาป้อมเลยเหรอพี่ลอยขึ้นมาด้านบนบลิงไปหาผัวแต่ผัวทุบกลับมาจินด้านหลังไม่รู้อีโนอีเนถึงกับมึนแอบหาอะไรกินในป่าอีฝั่งนั้นก็ช่างกล้าหน้าด้านบุกไม่หยุดเห็นคนอื่นใน TikTok เขาเล่นรอเรียวเวลสี่แล้วลำฉ่ำคำหอมไหนฉันขอลองบ้าง blink ไปหาผัวเพลงมา เดี๋ยวนะทำไมเพลงฉันจบเร็วจังล่ะไม่เห็นมันใน TikTok เลยอะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์แย่งชิง buff ฟ้าค่ะ
ขอโทษ คุณหยิบใบที่ฉันกำลังจะซื้อไป ขอคืนด้วย
ขอคืน น่ากลัวจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าฉันก็กำลังจะซื้อใบนี้เหมือนกัน
ฉันหยิบใบนี้ก่อน คนขายเขาก็เห็น
หัดมีมารยาทหน่อย เห็นเห็นอยู่ว่าฉันน่ะหยิบกระเป๋ามาจากตรงนี้ เออถ้าฉันหยิบมาจากมือคุณสิค่อยว่าไปอย่างคุณค่อยมาหาเรื่องฉัน นี่อะไร ดูแล้วดูอีกแล้วตัวเองก็วางไว้ พอเห็นคนอื่นเขาอยากได้ขึ้นมาก็ไม่เสียดายเงินขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ อยากได้นะทำไมไม่ตัดสินใจซื้อตั้งแต่แรกล่ะฮะ
หรือว่าเพราะว่ามันแพง
เราอยู่ด้วยกันมานานหลายปี สินคงรู้จักเด่นดีนะคะ เด่นติดนิสัยไม่ดีมาจากพ่อ เราไม่ชอบอยู่ร่วมโลกกับศัตรู
หนังสั้นจบไปแล้วนะคะ คราวนี้ฉันขึ้นมาบนขอรำถวายบัวอีกรอบบิงไปหาผัว music
พวกเราต้องได้กินซ้ำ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 ต้องได้กินซ้ำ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 ต้องได้กินซ้ำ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 พวกเรา ซ้ำซ้ำต้องได้กินซ้ำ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 ต้องได้กินซ้ำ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 ต้องได้กินซ้ำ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 ร้อยจังหูร้อยจังหูพวกเราต้องได้กินซ้ำซ้ำซ้ำต้องได้กินซ้ำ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 
เหมือนเพลงนี้จะลดกว่าแบบก็ลดกว่านิดนึงเนาะลำมั่วลำตัวบ้าเมื่อกี้ดี กลับมาเคลียร์ creep เลนกลางโดนอีเย่เก็บค่าผ่านทางเกือบกับสวรรค์ดีนะ เรามีลูกกระโปงสีฟ้าแข่งโชว์ไปทีเลยรอดชีวิตกลับมาได้ อีหยานทำตัวแรงสวบป้อมเลนกลางทีมฉันอยู่ฉันกับอนุสรณ์เลยตัดสินใจเป็นสายลับสาวดักคนชั่วตรง buff ฟ้าคนโลภมักหิวบ้าเป็นธรรมดาฉันเปิดสมัยรำใส่อีหยานไม่ยอมรำกลับแต่รำแก้บนของมันจะมาสู้รำรองแงงฉันได้ยังไง นาตาชาสาวจัดการลงโทษจอมมันบูแล้วค่ะ ระหว่างทางฉันทำถังเลือดตกที่เลนบนเลรี่เพ่นกับบ้านอีหมีติดพิษหมาบ้าหิวสาวซิงเลยกะจะกระโดดมาทับแต่ฉันบิงหลบทันแบบฉิวเฉียดแถมมันยังมาตายห่าอยู่หน้าบ้านฉันด้วยนะคะนี่นะคะคนเร็วคนชั่วก็ต้องโดนกำจัดแบบนี้แหละจ้าเซนเซยูกิมอบหมายภารกิจกวาดบ้านให้ฉันเลยต้องมาเคลียร์ creep เลนกลางอีหมีที่เดินผ่านมาทำตัวสกปรกฉันเลยจัดการสั่งสอนแล้วไปอาบน้ำเพราะกลิ่นเหม็นโฉเต็มทนแต่ดูเหมือนมันยังจะไม่สะทกสะท้านวิ่งแจ้นมาไม่ยอมรักษาความสะอาดถึงฉันจะทุบมันอีกรอบแต่ก็ไม่ทันเพราะอีหมีตัวนี้มันพริ้วสุดๆเลยอีแพนด้ายังไม่ยอมกลับบ้านแต่ไปข้างล่างต่อฉันบิงส่วนทางกับมันขายขี้หน้าสุดๆอีหมีแอบขำแต่โดนแม่จินยิงกระบาลแตกเห็นดังนั้นฉันเลยกลับมาเก็บนักธนูสาวแทนเป็นการกู้หน้าอีช่วงช่วงยังไม่จบดักตบฉันเพราะแค้นที่ไล่ไปอาบน้ำฉันเปิดวงสั่งสอนอีนี่มันรู้ดีไม่ยอมบวกในวงแต่ฉันไม่สนตามล่าอีหน้าหนอนพออยู่นอกวงก็ทำอะไรไม่ได้โดนอีหน้าหนอนเอาบ้องน้ำท่อมทุบตายทันทีขณะที่ฉันกำลังเจรจากับโยวานก็ทำตัวเป็นกล้องวงจรปิดไปด้วยเพื่อนเราเก็บอีหยานได้ฟอเรนติโนได้เวลาเฉิดฉายโชว์เทพรามโนราตึงๆใส่เทลจนหน้ายู่อีเย่พยายามรำไทยเก๊กสวนแต่ก็สู้ไม่ได้ด้วยความเก่งของฟอเรนฉันจึงจัดการสานสัมพันธ์แบบมิตรภาพอย่างเร่งด่วน
เก่งจังเป็นแฟนกันไหมจ๊ะตัวเอง
เกิดอาการไฟนัวคั่วกลิ้งกันที่เลนล่างนะคะอีฟอเรนทุบอีเทลก่อนจะโดนอีหมีดับมันเป้าหมายหนึ่งเดียวของฉันคือแพนด้าแต่ไอบักแคมเบะนี่มันหนีเก่งเหลือเกินอารัมฝั่งเราพยายามกัดหัวอีสาวจีนปาพัดแต่ถูกสัตว์ประหลาดโกเลมหินผาขัดขวางด้วยความรำคาญฉันจึงสั่งให้จับมันไปจบๆเพราะจับแทนจะไม่มีตัวยืนอีหมีพอเห็นอารัมจับแล้วก็บั้นท้ายกระโดดเข้ามาแต่เจอฉันเปิดสมัยรอบสองถึงกับฟิกหนีเพื่อนฝั่งฉันพยายามไล่ล่าอีหมีแต่ไอเราที่วิ่งตามไม่ทันก็เลยจัดการอีเย่แทนลิงไปหาผัวพร้อมปลาสิวสามเม็ดเข้าปากชีเย่จนนางอ้วกแตกตายอีหมีฝั่งนู้นพริ้วมากแบบมากๆ too much so much very much สุดท้ายมันก็รอดนี่สินะคะที่เขาเรียกว่านักจุกมืออาชีพขณะที่ฉันกำลังกวาดขยะเลนล่างวันเดอร์ฝั่งเราก็พบผู้ร้ายฆ่าปีศาจสีม่วงหรอยนางจึงเรียกป้าจินตลีหูมาจัดการฝั่งเราได้คองพร้อมได้คิวอีอันไปด้วยอีฟอเรนพยายามเข้าไปล้วงอีเทลแต่ตายเองฉันที่ดันป้อมล่างเจอศัตรูคู่อาฆาตอีกครั้งครั้งนี้มันไม่รอดเงื้อมือแพนด้าสเลเยอร์สาวอย่างฉันแน่นอนแต่อีเวนตะไลนี่สารแนมีเกาะเกิดอีกตายยากตายเย็นนะคะอีดกทงกลัวอีเทลแทนพร้อมทุบป้อมมึงก็ได้ค่ะจบนะคะคุณน้อง <laughs> เนื่องจากคลิปนี้ลงวันคริสต์มาสฉันก็เลยมีคำคมมาฝากทุกคนนะคะคริสต์มาสมีแค่หนึ่งวันแต่คริสถึงเธอทุกวันคือฉันเอง <laughs> อุ๊ยจะอ้วกอะอุบาทมาอุ๊ยไปดีกว่าโอเคค่ะบ๊ายบายจ้า
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์